เลขชุด2ตัวบนของหวยบนดินหวยรัฐบาลงวด31ที่ผ่านมานะครับ ก็มาดูนะครับเข้าเว็บสูตรหวย .com นะครับ แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้ดูฟรีนะครับดูฟรีทั้งหมดเลยนะครับนี่สรุปไว้ให้จากสูตรหวย สูตรหวยทั้งหมด 6,000 กว่าสูตรนะครับเกือบ 7,000 สูตรสรุปมาให้ตรงนี้สำหรับดูฟรีเลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูนะครับ2ตัวบน งวดที่แล้วมันออก2ตัวบนออก53นะครับ มี53ไหมนี่มี53แสดงว่าถูกนะครับ นี่ ก็วิธีดูง่ายๆ ถามว่าเยอะไหม เยอะนะครับ8 8 64ชุด64ชุดนะครับ ถ้าซื้อ64ชุด มันจะได้ตังค์ยังไง มาดูตรงนี้นะครับ มีเว็บหวยตัวนี้ซื้อออนไลน์เขาจ่าย2ตัวบนเขาจ่ายบาทละ90นะครับ90 90 ลบ 64ได้กำไร26บาทนะครับถ้าซื้อตัวละบาท อันนี้คือวิธีคร่าวๆเนาะ แต่ ถ้าเราอยากจะลดจำนวนตรงนี้ทำยังไงมันก็จะมีพวกสูตรดับ ดับ2ตัวบนอย่างเงี้ยเราก็เอาเนี่ยนะครับเอา3กับ7ไปตัดออกหลัก10เอา1กับ2ไปตัดออกหลักหน่วยมันก็จะลดลงนะครับ สมมติ3ใช่ไหมเอา3ตัดนี่ก็3แถวนี้ก็จะออกไปละ3กับ7เราก็ตัด3แล้วก็1กับอะไรนะผมก็ลืม1กับ2ไปตัดหลักหน่วย อันนี้ก็ตัดออกไปแล้วอันนี้ก็ตัดออกไปมันก็จะเหลืออยู่ อะไร8 3 24ประมาณ24หรือ8 4 32ประมาณ32ชุดอะไรเงี้ยนะครับเราก็ไปซื้อกำไรเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับจากที่ในเว็บนี้เขาจ่ายบาทละ90เราก็จะเพิ่มกำไรอันนี้คือวิธีนะครับแต่ถ้าใครยังตัดไม่สะใจนะครับ มันก็จะมีสูตรหวย พวกนี้นะครับ สูตรเด่น สูตรที่ผิดในงวดที่แล้วก็มีนะครับว่ากันว่า มันจะไม่ผิดซ้ำนะครับลองไปดูสิ สมมติเลขดับบน ดับหลัก10แล้วกัน มันมักจะไม่ผิดซ้ำนะครับ มาดู คลิกเข้าไปดู ในอันที่ผิดแล้วจะไม่ผิดซ้ำ ประมาณนี้นะครับโอ้อันนี้ก็ถูกมา30กว่าที ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ก็มันก็มีหลายวิธีนะเพราะอันนี้เป็นเว็บสูตรหวยสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้ฟรีนะครับ ครับผมสูตรหวย .com นี่เป็นเลข เอาไปใช้ได้เลยอันนี้ดูฟรีนะครับผม